เข้าไปยามมื้อแลงซุมื้อเด้
เสื้อกัน
ความคืบหน้าก็บ่ทันได้ปานใดดอก
เสื้อ เสื้อแขนยาวก็บ่ได้เอาไป
ใช้อยู่แดด
ช่วงนี้กำลังขาว
อืม
โอ้ นี่ละมองนี่ละมัน
แม่ลง
อย่าแบบเหมือนก้อนหอดเด้อไปกลับได้บ่นี่
ไหน
เราไปน้ำบ่
เอามาอยู่
มื้อนี้กลับมาสารคามครับผมเมื่อคืนนี่อยู่เอ่อสิงห์บุรีครับศรีมหาโพธิ์
พาดบักไก่
เนี่ยมื้อแต่ว่ามื้อคืนใครแน่เลิกตีสอง
นี่
มื้อแลงไปต่ออำเภอสีชมพู
มา
สองอาทิตย์บอก เออก็บ่ได้ติดตามความคืบหน้าด้วยตัวเองนะครับแต่ว่าก็ ผู้รับเหมาเพิ่นก็ส่งถ่ายคลิปถ่ายรูป ให้ไปอยู่อันนี้ ผมบ่มีรถออกมาแหมอาธนากรไปล่าง ได้อัน
ตัดที่สมแล้วนี่
เอาอีสมมา
สมเย็นเต็ม
โอ้โอ้โอ้ โอ้แม่คือไปจังซี่
นี่แน่นี่นี่แน่แบบผมมันก็ได้ ผมจะของออดปอด แซ่บไปแบบนี้ มันเร็วกับมันเร็วมันเอาไปอยู่
เปิดเปิดไปเลยได้ไหม
เห็นมันเกิดไปเลย
แม่ก็ต้องฟ้อนอันมองคันละเนาะ
มาไปน้ำตุกหอยบ่
ว่านะ ไปครับผมไปเบิ่งโรงแรมน้ำกัน ขี่รถอีสมอีสมเนี่ยปีกว่าแล้วเด้นี่ ถือว่าคุ้มอยู่ แม่แตนใส่งานหนักเลาะตลอดตั้งแต่มีรถ
ใส่งานหนักแล้ว เลาะบ้านเจ้าออกไปหน้า ตอนข้าวเศร้าคุณ
นี่
เรียน
นาทีบ้านแล้วไป
บ้านแล้วบ่แล้วเขาเมียนหมู่บ้าน
เอาเขาเฮ็ด เขาเจ้าเฮ็ดถนนแลบยางจน
ที่ถนนเลียดยางแล้วแหละ
เพิ่นแลบยางแล้วพี่น้องเดี๋ยว
บ่แม่น
โอ้เพิ่นเคลียร์ถนนใหม่ คือบ่ขยายคือว่าสิขยายไหลทางคือบ่ขยาย
จัก
เออเมื่อเอาเอาแม่มันคืออ่อนลงอ่อนลง
ตัดแต่หญ้า อุ้ยมันไปเปลี่ยนเกียร์มันเนี่ย
หือ เจ้าขี้เกียจได้ยังว่าซั่นโอ้
กูอย่าว่าเด้อลูก แม่น้ำมันมาแต่ไสนี่
แม่
เออ
น้ำประปาหัว โอ้ยอยากบ่มีน้ำอีกแล้วเนาะ เอา รถมันคือ
หนักเข้ากัน พี่อ้วนแล้วจอดได้ยังล่ะบ่ จอดแต่เบิ่งเอาเตะ <laughs> เก่งว่าตุข่อยอ่ะ บ่เฮ็ดอยู่นี่
Perfect Home อ่าหมู่บ้าน The Boss Home นะครับ จะเปิดอีกเก้าหลังใครสนใจเตรียมตัวเลยนะครับ ชั้นเดียวนะครับผมชั้นเดียว หมู่บ้าน The Boss Home สิเปิดอีกเก้าหลังครับ เก้าหลังนี่อ่าตอนนี้ก็ได้ประมาณห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ถ้าพร้อมเข้าอยู่ก็จะต่ออีกเก้าหลังนะครับ หันหน้าเข้าหากัน แล้วก็บ้าน ท้ายต่อไปนี้ก็คือหันหน้าไปทิศใต้นะครับ เป็นทิศที่ดี
ในเข้าไป
ปุ่นปุ่นไปขอจอดในโฮมเพิ่นซะ
ขึ้นบ่ได้
โอ้ติ ครับถึงแล้ว อืม สวัสดีครับผม ลงไม้แล้วนะครับบิว เอาเข้าทั้งหลัง วันนี้เพิ่นบ่มาบ่
นี่เฮ็ดอิหยัง
ทางเคาน์เตอร์
โอ้เจอบ้านของบ่
นี่ แม่น ตู้เย็นมันจะเอาไว้ใส่ ตู้เย็นน้อยมันจะเอาไว้ใส่
เป็นช่องบ่น้อง ข้างล่างเนี่ย ตู้เย็นน้อยสิ
แม่นบ่นี่บ่ บ่แม่นปลั๊กมันอยู่พี่ไหม
ไม่ได้ทำไว้
อ๋อ ถ้าตู้เย็นไอ้ตรงนี้เป็นวางเป็นหนึ่งมินิบาร์ไปเลยวางเป็นแบบไอ้น้ำร้อนพวกแก้วพวกอะไรตรงนี้
ถ้าตู้เย็นนี่ เดินไฟเราลงมาข้างล่างได้ แต่ไม่รู้มัน มันมาห่างตรงนี้มันห่างจากผนังเท่าไหร่ ตัวใหญ่เกียร์สายยากเนี่ย
เพราะว่ามันประหยัดที่ตรงนี้ก็ตรงนี้ก็คือทำปลั๊กได้เลย
ตอนตรงเนี้ยที่ซื้อเพิ่ม
แต่ว่าอยากอยากได้ตู้เย็นไว้ตรงนี้